เรื่อง ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแม้แต่พระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าว ลาภสักการะและเสียงเยินยอว่า เป็นอันตรายแม้แก่ภิกษุ ผู้เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้วดังนี้ ครั้นพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ ท่านพระอานนท์ได้ทูลถามขึ้นว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายแก่ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วชนิดไรเล่าพระเจ้าข้าดังนี้ อานนท์ เราหาได้กล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอ ว่าเป็นอันตรายต่อเจโตวิมุตติ อันไม่กลับกำเริบแล้วไม่ อานนท์ แต่เรากล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอว่า เป็นอันตรายต่อการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมนี้ ซึ่งภิกษุ ผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้ว ในธรรมเครื่องสงบ ได้ลุถึงแล้ว อานนท์ ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย จักไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ดังนี้ อานนท์พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล